เอา เปิ้งเปิ้งเปียงมันสิเปิดได้ติ ซื้อมาให้สองกล่องเขาตะกอนเขาข้าวไก่กรอบ หิวไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวเบิ้งแม่แกก่อน อุ้ยหิวนะเอาคือแม่ข้ากับมัดจังได้ลูกซ้ายยังหิวเข่ามื้อนี้ไปหาหมอมา <laughs> สิแกได้บ่ล่ะแมงน้ำ โอ้ยได้สิบ่ได้กิน แม่น้ำแกบ่ได้
เอาเอาอันข้างบนค่ะแม่
ฮะ
มันน่าจะเอาอันข้างบน
เอาเอาเอาข้างบนเหรอลูกเอา
เอา
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ้งเบิ้งแม่แกเบิ้งน่ากินไหม
น่ากินเหรอ
โอ้มาเบิ้งใกล้ๆดูอย่ามา เบิ้งใกล้ๆดูใกล้ๆน่ากินไหมเนี่ยว้าวโอ้เพิ่งก็ใส่กล่องไหนจังซี่เนาะ อันนี้ นี่ข้าวมันไก่ ใกล้ๆหน่อยครับ
อืม
เอาไปกินเลย ว้าว ส้มตำยั่วยั่ว <laughs> ส้มตำกุ้งสดพะนาวา อือหือ สักคำเถอะ อืม อร่อยแซ่บเวอร์ แซ่บบ้าน้ำ อืม แกนมกินแค่พร้อม อืม รสชาติ สุดยอดมาก อืม เอายัง กินกับแม่ไหมเนี่ย
ไม่ไหมเนี่ยครับ
อืม สุดยอดมากเลยนะ
มา
โอ้ขอบคุณสิบบาทก็ได้หลายแต่แมงน้ำ
กินครับกินด้วย
มากินด้วยไหมเนี่ย
กินครับ
อืม สุดยอดมาก เผ็ดยั่วยั่ว อืมกินกับแม่ปะ
กินครับ กินด้วย
อืม กินสิ เผ็ดนะ โอ้โอ้โอ้ เอามือจับเลยเผ็ด อืมเผ็ดมากเลยนะ
ไปพิงหมดเลย
ใช้มือดีกว่า
อืม
เผ็ดเปรี้ยวน้ำบัดนี้เอา ก็เผ็ดอีหลีนะลืมลืมว่าบ่ให้ตำเผ็ด อืม อร่อยเลิศมาก เผ็ดปะ มากินใกล้ๆแม่เนี่ยมากินหน่อย แซ่บ เลิศมากโอ้โอ้โอ้น้ำ อื้อหือ ใช้ส้อมไม่ถนัดขอใช้มือดีกว่า โอ้ โอ้ อืม แซ่บมาก แซ่บเวอร์ อืมอืม อืมอืม